ครับ วันนี้ขอขำสักกำนะครับ <laughs> มันจุกั๋นตั้งแต่เก๊า จุในภาษาเหนือแปลว่าโกหกนะครับ กรณีเปิ้นเปิดตั๋วผู้ว่ากทม. ของพรรคประชาธิปัตย์ เปิ้นเสนอ ดร.เอ ลอ วันแรกตี้เปิดตั๋วบอกว่า ผมนี่แหละครับคือทายาทสายตรงของโรเบิร์ต ไอน์สไตน์ ผมนี่จบปริญญาเอกที่มหาวิทยาลัยที่อเมริกา แมสซาชูเซตส์นะ ปรากฏว่านายเฮอร์เบิร์ตเป็นหลานสายเลือดโดยตรงกับโรเบิร์ต ไอน์สไตน์ เฮอร์เบิร์ต ไอน์สไตน์นี่รับผมเป็นลูกศิษย์ ผมจบปริญญาเอกนะ เอามาคุยเปิดตั๋วผู้ว่ากทม. นึกว่าเปิ้นจะเจื้อตั๋วเองอะเด้ สื่อปัจจุบันมันบ่ใจ้ง่ายๆ เปิ้นก็ไปค้นหา ค้นไปค้นมา ปรากฏว่านายเฮอร์เบิร์ต ไอน์สไตน์ออกมาแถลงบอกว่า เฮ้ย ผู้ว่ากทม. ดร.เอ คุณไปคุยอย่างนั้นได้ยังไง ผมนี่ไม่ใช่ลูกหลานโรเบิร์ต ไอน์สไตน์เลย ไม่มีสายเลือดเลย ป๊าด ตั๋วหน้าแตกกั๋นเป๋นแถบๆ นี่ครับ นะ มันก็เลยก๋ายเป๋นบอกว่า อะหยังบ่ตันจะใดนะ ไปจุกั๋นแต่แรกแล้ว เปิดตั๋วผู้ว่ากทม. ก็ปิดตั้งแต่วันนั้นแหละครับ เป๋นผมเนี่ยบ่ฮู้จะเอาหน้าไปไว้ไหน ไปโฆษณาบอกว่าผมเนี่ยเป็นทายาทโดยตรงของโรเบิร์ต ไอน์สไตน์ คนแรกและคนเดียวของประเทศไทยนะ เขาศึกษาเรื่องขุดอุโมงค์ <laughs> มันจะขุดอุโมงค์ไปทาง กทม. หรือว่าจะใด นาย ดร. เอ ปัตตะ นะครับ ปรากฏว่าสุดท้ายสรุปก็คือว่า บ่ได้เป๋นลูกหลานโรเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ ดีนะ บ่ไปคุยต่อว่า ผมเนี่ยเป็นลูกหลานคนแรกและคนเดียวของโรเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ คนเดียวในโลกและคนเดียวในประเทศไทย ป๊าด มันอย่ามาจุแต๊จุว่าเนาะ จุตั้งแต่วันเปิด แล้วใผจะไปเจื้อลงผู้ว่ากทม. วะเนี่ยนะครับ เอาละนะ ก็ไปหานายโรเบิร์ต ไอน์สไตน์กั๋น ไปหื้อโรเบิร์ต ไอน์สไตน์ออกหนังสือรับรองบอกว่า ดร.เอ คือทายาทสายตรงของผมนะครับ ลงชื่อโรเบิร์ต ไอน์สไตน์ เพราะเปิ้นนายเฮอร์เบิร์ต ไอน์สไตน์ เปิ้นปฏิเสธไปแล้ว ต๋ายตั้งแต่วันเปิดตั๋ว แล้วก็ปิดพร้อมๆ กับความต๋ายของวันเปิดตั๋วผู้ว่ากทม. ลอ ครับ วันนี้ขอเต้าอี้ครับ สวัสดีครับ ขำ ขำ ขอขำกำเต๊อะ คนขี้จุ